กราบสวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้พ่อเที่ยงจะพาพี่พาน้องเดินทางไปที่จังหวัดศรีเกษไปติดตามตัวเลขกับน้องพลคนฝันแม่นงวดที่ผ่านมา3ตัวเข่าเต็มๆเลยครับท่านผู้ชม ฉะนั้นแล้วมื้อนี้ได้ยินข่าวจากแอดมินของเฮาว่าน้องพลเพิ่นฝันแล้ว ก็เลยจะพาพี่พาน้องไปติดตามตัวเลขกับน้องพลอยู่ฝ่ายทางจังหวัดศรีเกษไปติดตามไปฟังเบิ่งกับแอดมินของเฮาฝ่ายจังหวัดศรีเกษคือช่องบ่าวที่หนุ่มอีสานใต้จะพาพี่พาน้องไปติดตามกับน้องพลไปฟังเบิ่งนำกันครับว่าน้องพลจะให้เป็นเลขเด็ดๆตัวใดแบ่งปันให้พี่ให้น้อง เดี๋ยวเราไปฟังพร้อมๆกันเลยกับแอดมินของเฮาเดี๋ยวเจอกันอยู่ทางวัดน้องพลครับผมเนาะ
ครับน้องพลบอกว่าฝันแล้วเนาะนะครับกะเลขของน้องพลนี่คือฝันแล้วต้องมีการ ขั้นยังก็คัดกรองอีกเทื่อหนึ่งนะครับท่านผู้ชมเนาะนะครับ ก็คือเพิ่นสิให้หลวงตานะครับได้ตัวเลขมาแล้ว ก็ให้หลวงตาเพิ่นเอาไปเสี่ยงเบิ่งก่อนนะครับก็เลยได้มาเนาะนะครับมื้อนี้น้องพลนะครับซื้อผลหมากรากไม้นะครับ มาถวายนะครับอยู่ที่วัดเนาะนะครับ
ไหนน้องตรงนี้เลยเนาะ แขนให้แขนนี้เลยวางแล้ว เด้อโหผลไม้เก่าอย่าง เยอะเกินไม่มีที่วางแล้ว
น้องพลทำอย่างนี้ทุกงวดป่ะ
ใช่ครับ นะโมตัสสะภะคะวะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะถวายปู่ได้ไปเป็นดังสาธุ ลงไปข้างบนไปเปิดเด้อปู่วันนี้คุณเจกันดาวใหม่เด้อปู่สงเดือนดินเทวดาในหัวจังหวัด
ม่วนปูม่วนเข่าเลย
จังหวัดเจ้าเจ้าเด้อแม่ดินเด้อเจ้าเด้อเด้อปู่ ว่าฝันได้กินน่ะแต่ก็จำได้แค่ว่าการได้กินแต่ไม่รู้ว่ากินอะไรนะแกลืม
เลขที่ให้น้องพล
นี่ตัวนี้แหละ
เอาไปให้เสี่ยงใช่ไหม
ใช่
หลวงตาว่าไงนะ
แกฝันว่าแกได้กินของอยู่แต่ว่าแกจำไม่ได้ว่าได้กินอะไรบ้างขึ้นไปกินตรงไหนบ้าง แต่บอกรอคืนนี้อีก แต่จำไม่ได้แต่แกจำบอกว่าแกได้ดีอยู่แกบอกว่าดีอยู่ได้กินของอยู่แต่ยังแกจำไม่ได้หมดไงแกจำได้ประมาณนี้แกก็อายุเยอะแล้วเนาะ
ครับ
นี่ตัวนี้ตัวเดียวเลยแต่ตัวนี้ไม่เกี่ยวนะตัวนี้คือผมไม่ได้ตัวนี้มันแค่หางเผื่อมันออกเนาะไม่แน่นอนแต่ตัวนี้เนี่ยแกบอกว่าโอเคเลยนะ
ครับ 42 429เลยนะ
ใช่เมื่อกี้ก็ไปถามแล้ว
ไปถามมาแล้ว
ใช่ก็ไปถาม
บอกว่าฝันดีเหมือนงวดที่ผ่านมา
ฝันดีได้กินอยู่แต่แกจำไม่ได้แกจำได้แค่นี้แกบอกว่าพรุ่งนี้ใหม่ค่อยพรุ่งนี้ค่อยว่ากันอีกทีนึง ตอนนั้น
ก็แสดงว่าถ้า
ถ้าโอเคก็คือ
โอเคน้องพลเอิดอายเด้อ
แมนแมนครับ
เพราะว่างวดเมื่อกี้นี่ได้ข่าวว่า70
แมน70คือก็บอกหลวงตาไว้บอกพระอาจารย์หมด แต่ว่าอ้ายผมไม่ได้ลงคลิปตอนนั้นมื้อวันสุดท้ายอ่ะ
อ๋อ
แล้วคนบ้านพะเนาอ่ะมาถามผมนอนเฮือน
อืม
ผู้ชายสองคนเนาะเขาเบิ่งคลิปอ้ายแล้วเขาไปเขาฮู้จักบ้านผมเนาะเขาก็มาถามผมวันที่31ตอนยามแลงผมก็อยู่บ้านกำลังเล่นโทรศัพท์เบิ่งคลิปของเจ้าของไงล่ะ
อืม อืม
มาทึกๆแม่ก็ว่านี่มีคนมาหาก็เลยยกมือไหว้อ๋อมาไปไหนก็มาถามฮอนเฮือนผมเลยสองคนอ่ะ ผู้ชายว่าน้องพ้น 100%บ่ ตัวทั้งเทิงน่ะ 100%เลยอ้ายมีหยังซื้อหมดเลยแล้วก็ตารางนี่มีเงินเท่าไหร่ทุ่มเลยว่านี่70อยู่ตารางเลยทั้งเทิงนี่อยู่
ฝันว่าจะไดขึ้นได้70
ก็คนมากระซิบบอก
โอ้ยน่าจะก่อนสิออกไปก็น่าสิโทรบอกอ้ายเนี่ยเนาะ
ถ้าลง มันพอดีผมไปช่องจอมไปเฮ็ดเบฟคีวันนี้ได้แล้ว
อืม
โทรมาหาพระอาจารย์พระอาจารย์ พ่อเสือนะที่คนพ่อเก่งน่ะ
อืม
มายังสิซื้อเลขนะ
อืม
ก็เลขตัวนี้แหละคือ3ตัวแล้วก็70เนี่ย
อืม
ก็ซื้อพอดีกลับมาผมเขาก็ได้อยู่เขาไปบางกระดึกผมก็กลับมาดีว่าได้ซื้อได้ถือ
อื
อันเสร็จเลย
ม ครับผมสวัสดีครับน้องพลครับ
สวัสดีครับครับสวัสดีครับพี่
ก็ ดีใจ
ดีใจครับ
กับงวดที่ผ่านมาเนาะ
แมนแมนครับมีคนถือ
บ่น่าจะเชื่อว่าเลขมันสิออกตัวเก่า
ตัวเก่าใจครับแมน
ครับ ส่วนมากก็คือสิมีผู้ถือเลขโตด
ครับ
เพราะว่ามันออก106ตัวเดิม
ครับ
เลขน้องพลนี่1 061เนาะ
061ครับ
นะครับในงวดที่ผ่านมานะครับก็มี คุณสังวานนะครับ นามสกุลอีหยังดอกนะครับ <laughs> และก็คุณกันทิตานะครับได้มอบเงินมาให้น้องพล
ครับ
นะครับผ่านทางแอดเนาะนะครับก็แจ้ง FC นะครับว่า น้องพลบ่สะดวกสีลงเลข บัญชีให้ นะครับเพราะว่ามีอีหยังหลายๆอย่างเนาะนะครับถ้าท่านใดที่ สะดวกก็ผ่านแอดมาได้เนาะคอมเมนต์มานะครับท่านผู้ชมเนาะ
ครับ
นะครับน้องพลบัญชีเพิ่นก็บ่สามารถที่จะปล่อยออกไปได้
ครับย่านครับ
ย่าน <laughs> นะครับก็ได้มานะครับเงินนะครับสิมอบให้น้องพล ก็แล้วแต่น้องพลสิเอาไปเฮ็ดหยัง
ครับครับ
ครับก็
ขอบคุณครับ
นี่คือเงินเนาะ
ครับนี่ครับ
800นะครับ
800ได้ครับเด้อเจ้าของโมทนาบุญนำกันเด้อครับเด้อ
ครับผม
ครับ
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 ก็ ในงวดนี้หลายคน หลายท่านคอมเมนต์มา
ครับ ครับ
อยากได้เลขน้องพลอีก
ครับ
ถามมาเมื่อวานนั่งตอบแต่คอมเมนต์นะครับ <laughs> เพราะว่าแอดนี่สิบ่ออกมาก่อนที่สิเพิ่นสิโทรหาเนาะท่านผู้ชมเนาะนะครับฉะนั้นมามื้อนี้ก็แสดงว่าน้องพลฝันแล้ว
ครับ ฝันแล้วครับ
ฝันแล้ว ฝันมือใดนี่
เมื่อวานครับ
มือต่องวดเลย
แมน คืนออกคืนวันที่2ฝัน คืนเมื่อคืนเนี่ยวันที่2เนาะวันนี้ที่ 3 ครับ
คือเลขออกวันที่ 1 ตอนคืนก็มาฝันเลย
แมนครับ
ก็แสดงว่าฝันต่องวด
ครับผม
เล่าความฝันให้ FC เพิ่นฟังหน่อยครับ
ความฝันนะครับ <coughs> ฝันว่ามีเด็กน้อย เด็กน้อยตัวน้อยๆที่มากับคนที่มาบอกเลขผมนี่แหละ
มากับคนเฒ่านั่น
แมนแมนแมน
งวดนี้คนเฒ่าบ่ได้มาบ่
บ่ได้มาครับมาแต่เพิ่น
ครับ
มาแล้วบัดนี้เพิ่นก็ไปหาบ้านเขาฮู้จักบ้านผมแล้ว
ครับ
ตัวน้อยน่ะนะก็ไปฮอดบ้านผม ไปขโมยมอไซค์ผมไป
อ๋อ
มอไซค์ที่คันเก่าที่ผมเคยขับนะพี่พอที่
ครับ
ครับขโมยไปขโมยไปขายเพิ่นว่าผมก็นำหานำหาว่ารถผมหายไปไสจากบ้านถามแม่ก็บ่ฮู้ว่ามีแต่เด็กน้อยเห็นเด็กน้อยเข็นไปเพิ่นว่าก็เลยแม่ก็บอกเอาไปทำไมก็บอกว่าแม่ก็เลยบอกเขาก็ถามเด็กน้อยเด็กน้อยว่าให้ผมไปเอาเพิ่นว่า
ครับ
ตัวน้อยนะตัวข้างๆนะ
คือเข็นไปได้เนาะ
แม่นเข็นไปได้วันนี้พอเพิ่นบอกว่าไปขาย เอาไปขายเสร็จแล้วผมก็ไปเห็นเด็กน้อยนะถามว่ารถไปไสรถว่ารถไปขาย
ครับ
ไปขายอย่างรถผมบางสิเขาก็บอกตอบผมมาว่า เอาไปขายให้มาซื้อเลขเพิ่นว่านี่แหละคำตอบตัวนี้แหละ
เอาไปขาย
แล้วให้เอาเงินมาหา 5,000มาให้ผมไปซื้อเลข
5,000อีก
ได้ 5,000แล้วก็ผมก็ถามว่าขายได้เท่าไหร่5,000 5,000แล้วก็เลยถามตอบว่าขายให้ผม5,000ทำไมเขาบอก ก็ไว้ให้ผมอะซื้อเลขเขาว่าอย่างนี้
อ้าว
เด็กน้อยน่ะนะ
ซื้อเลข
ซื้อเลขอ่ะเขาก็วันนี้พอถามไปอีกเทื่อนึงเพิ่นก็ยิ้มแล้วก็ชี้แต่ป้ายทะเบียนรถผมนะที่ว่าขายอยู่ตรงนั้นแหละชี้ยิ้มชี้ยิ้มนะเด็กน้อยนะ
สี่ใส่ป้ายทะเบียน
แมนแมน
ที่ตามไปเห็นรถบ่น่ะ
แมนเห็น
เห็นรถ
ได้
แต่ว่าขายไปแล้วบ่
ขายไปแล้ว แต่ว่ารถยังอยู่
อ๋อ
แต่ว่า
ขายไป 5,000
5,000
แล้วมาสี่ป้ายทะเบียน
แมนสี่แล้วก็ยิ้ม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 วันนี้เอาเงินมาให้ผมให้เงินแล้ว ผมก็รับเงินมาปุ๊บแป๊บเดียววันนี้ยิ้มใส่อย่างเดียวเลยวันนี้
อืม
ยิ้มไปเพิ่นก็บอกว่าเอาไปซื้อเลขเด้อเอาไปซื้อเลขเด้อเพิ่นว่าเด็กน้อยนะครับ
บ่ได้บอกว่าซื้อเลขใด
ก็ซี่ป้ายทะเบียนบ่ได้บอกเลข แต่ว่าซี่ป้ายทะเบียนซี่
แต่ สี่ไว้สี่ใส่ป้ายทะเบียนซื้อบ่ได้บอกว่าซื้อเอาตัวนี้เด้อ
ก็ซี่เลยก็บอกว่าในเงิน5,000เนี่ยซื้อเอาเด้อซื้อเอาเด้อจังซี่นะชี้จังซี่นะ
สี่ใส่ป้ายทะเบียนน่ะ
แมนแมนครับ
อ๋อ
ครับ
ป้ายทะเบียนเลขใด
429ครับ
สามตัวนี่บ่
แมนครับ
หวาย
สามตัวตัวเดียวครับสามตัว
หางเดียวเนี่ยเม็ดเดียว
หางเดียวเม็ดเดียวเนี่ยครับ
โอ้ 429
แมนครับ
หวายว่าไปตามีแห้ง
เอาสิหูบ่
เออนะครับก็เป็นเลขหนองพ้นเนาะนะครับ เด็กหน่อยมาสี่ป้ายทะเบียน
แมนแต่ว่า
ขายรถได้5,000นี่สิเกี่ยวกับเลขบ่
บ่ฮู้อันนี้บ่ฮู้
หรือมันสิมา50อีกบ่
<laughs> บ่ฮู้เออบ่แน่เลย
เนาะ
เออ
เออเอา50ไว้จักหางหนึ่งเนาะ
<laughs> แล้วแต่ว่า
เพื่อ FC อาจสิได้สองโตสามโต 5,000 เอาเลขศูนย์ออกไป
ครับ
สองตัวมันก็จะเหลือ 50แสดงว่างวดนี้ไอ้นี่บ่เกี่ยวกับ
ครับ แม่นแม่น
ตัวเลขแม่นบ่5,000นี่เนาะแต่เพื่อว่ามันอาจสิมา
บ่เกี่ยว แม่นแม่นว่าพอเด็กน้อยบอกว่าผมถามเด็กน้อยว่าเอารถไปขายหยังเขาก็บอกว่าเอาไปขายให้มาซื้อเลข
50
ไว้ซื้อเลขได้5,000รถน่ะนะแต่รถผมตามไปเห็นรถก็อยู่มองนั่นแหละ
ครับ อืม
มองคนอยู่มองที่เขาขายแหละแต่ว่าเขาบอกว่าเงิน5,000เนี่ยไว้ให้ผมซื้อเลข ก็ชี้แต่ป้ายทะเบียนรถผมน่ะชี้แล้วก็ยิ้มยิ้มยิ้มอยู่นั่นแหละ
อื
ก็ชี้แล้วก็อย่างนี้นี่ว่านี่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 ซึ่งว่าอาจจะบอกว่าให้ซื้อตัวนั้นละมั้ง
ม ครับ
ครับ
ก็คือป้ายทะเบียนก็คือ 429มีคนถามน้องพ้นอายุเท่าไหร่
429 30 34 43 แม่นครับ
30 43 เพราะว่าเดี๋ยวก็คือสิมีคนคอมเมนต์มาถามอีกแหละ งวดนี้คือสิบ่ถามแอดแล้วเนาะ
ครับ
<laughs> บ้านเลขที่นี่ 115บ่ได้เขียนใส่กระดาษให้เด้อ
แม่นครับ ครับ
43กับ115อายุ43บ้านเลขที่115นะครับ เมื่อกี้ช่วงที่น้องพ้น ไปถวาย ผลหมากลางไม้กับ
ปู่สวง
ปู่สวง
ครับผม
คือเฮ็ดจังซี่ตลอด
แม่นจะเป็นแบบนี้ตลอดมันสิเขาแต่ผมไม่ให้เขา
คือเมื่อกี้แอดสังเกตว่า น้องพ้นในเริ่มมีอาการมือใหม่สั่น
ครับ
แสดงว่า น้องพ้นนี่ถามอีหลีว่ามีองค์บ่
มีครับ
มี
ครับ
หลวงปู่เมื่อกี้หลวงปู่สวงสิเข้าแม่นบ่
แม่นแม่นแม่น
คือบ่ให้เข้า
มันยาน
<laughs> คือ
แต่เห็นเพิ่นนะเห็นเลย
เห็นบ่
โอ้ยเพิ่นยิ้มใส่ขึ้นยังล่ะ
ปู่สวงนี่นะ
แม่นดีใจเด้อผมว่ามาให้เพิ่นแล้วผมบนไว้ว่า พวงไม้เก้าพวง แล้วก็ผลไม้เก้าอย่าง ก็มาแก้บนมันก็มีหมากมีพลูมันก็ดีใจนะมั้ง กินอิ่มแล้ววันนี้ดีใจยิ้มให้ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่นะมั้ง
โอ้ยเมื่อกี้ก็น่าสิปล่อยให้เขาเนาะ
มันบ่กล้านะมันบ่เคยนะครับแต่มันเขาดุได้แบบนี้มาดุแต่ว่าผมบ่กล้าแต่ผมมู่ว่าโตผมมีของอยู่ในโตครับ
บ่
ครับ
แต่ก็บ่ปล่อยเพิ่นเขาเนาะ
แม่น
โอ้ก็สังเกตอาการอยู่เพราะว่าเคยมีประสบการณ์ออกไปหลายๆหม่องนะ
ครับ
บอกว่าเอ๊ะน้องพ้นมีองค์บ่ ก็เลยยังสงสัยก็เลยมาถามมันไหม
ครับมีครับมีสององค์มาอยู่นำผม
บ่
เป็นผู้หญิงผู้หนึ่งผู้ชายผู้หนึ่ง ครับ
ก็อีก จักพักหนึ่งก็น่าจะรับ หรือจังไง
<laughs> แต่ผมมีห้องอยู่บ้านของผมแล้ว
อ๋อ
ห้องพระนะส่วนตัวครับส่วนตัวนะ
ครับ ครับ ครับก็งวดนี้เนาะนะครับหลายคนหลายท่านก็ถ้าตามของเลขของน้องพ้นนะครับมื้อนี้ก็แอดมาตามให้แล้วเด้อนะครับหางเดียวแต่ไอ้50นี่แล้วแต่มักบ่เกี่ยวกับเลขฝันแต่ว่า
ครับ
เลขฝันของน้องพ้นนี่คือเด็กน้อย สี่ใส่ ป้ายทะเบียนรถนะครับ ป้ายทะเบียนรถมอเตอร์ไซค์
แม่นครับ
ขายรถมอเตอร์ไซค์ได้ 5,000 เอาไปซื้อเลข
ผมบอก
ตัวนี้เด้อเพิ่นว่า
แม่น
429
แม่นครับ
ครับ ก็หวังว่านะครับ งวดนี้ก็คือสิเป็นอีกงวดหนึ่งนะครับ ที่ FC ท่านผู้ชมที่เข้ามาใหม่ น่าจะมีโชคมีลาภกับตัวเลขของน้องพลนะครับ ก็ขอบคุณน้องพลมากมายครับผม ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผม